ทุกคน วันนี้มาดูคุณยายเสียบหมากนะคะ ผ่าหมากตากไว้หนึ่งแดดนะคะ เดี๋ยวเขาจะเสียบหมากเอาไว้ทำงานบุญต่างๆ นะคะ ตากแดดกันอีกแล้วนะ หนาวนะครับ ไอ้ตัวน้อยก็วุ่นนะคะ นึกว่าได้กินขนม เนี่ยนะ หมากตากได้หนึ่งแดดนะคะ ลักษณะของหมากค่ะ เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ อุปกรณ์ ไม้เสียบหมาก <laughs> พระอาทิตย์สาดหน้า เป็นเหมือนเข็มนะคะ เป็นหัวแหลม แหลมเสียบหมาก นี่ เหล็ม เหล็มเสียบหมาก เอี่ย อ้วนมากๆ เลย เอ้า ทำขนมเขาร่วง อาทิตย์กว่าๆ เองค่ะ เดี๋ยวรอมันแดดอุ่นๆ แล้วจะจับเขาอาบน้ำนะคะ มันหนาวเนาะ เรายังไม่อาบนะ อาบน้ำให้เขาแล้วสงสาร เนี่ย วันนี้หยุดก่อน อันนี้เป็นขนมคนนะคะ ให้เยอะไม่ดีนะคะ ขนน้องจะร่วงนะคะ จริงๆ มันมีขนมหมาอยู่ อร่อยละชิท่า 10 เส้นเท่ากับหนึ่งหัวนะคะ นะคะ วิธีเสียบหมากแบบโบร่ำโบราณเอาไว้ใช้ในงานบุญค่ะ งานแต่งขึ้นบ้านใหม่นะคะ งานบวชค่ะ งานบวงสรวงต่างๆ ต้องใช้หมากแบบนั้นเสียบเสียบเสียบนะคะ หมากบ้านนี่ก็ออกปีละหนนะคะ ถ้าแก่เกินไปมันจะเสียบไม่เข้า เวลาแม่เสียบก็ง่ายนะ อันลองเสียบแล้วมันยาก ปีที่แล้วช่วยแม่เสียบอยู่ค่ะ ปีที่แล้วเยอะนะคะ ปีที่นี่นะเก็บมาแก่เกินไปนะ ทิ้งไปหลายกระด้งเลยค่ะ อันนั้นก็ใช้เป็น เขาเรียกชิ้นหมากชิ้นพลูไปนะคะ เอามาเสียบเป็นหัวไม่ได้ มันแก่เกินไปนะคะ คือข้างในอะค่ะ เขาเรียกตับหมากแล้วมันแข็ง มันเสียบไม่เข้านะคะ ในส่วนของเปลือกหมากยังเสียบเข้าอยู่นะคะ วิธีทำก็เหมือนร้อยเข็มนะคะ อันนี้เอลำไยค่ะ What? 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 บิดนะคะ บิด เนี่ย บิดให้มันแตกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ลูดนะคะ ตอนเช้าก็ยัง 15-16 องศา อ้วน อ้วน ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย มานี่ ปุ้มปุ้ย ปุ้ย ปุ้ย มานี่ ปุ้ย ห้ามออกบ้าน <laughs> หมาน้อย เรียกปุ้ย ไม่ได้เรียกลำไย อ้วนตุ๊ตะมาก เอามาอาทิตย์กว่าๆ เนาะ อยู่คนละบ้านค่ะ แม่เขาอยู่บ้านพี่ชายนะคะ เอาน้องมาตัวเดียว ที่บ้านพี่ชายยังมีอีกสองตัวนะคะ พี่ๆ ของเขานะคะ แต่ถ้าเราเอามาตอนโตแล้วเขาจะไม่อยู่นะคะ ต้องเอามาตอนเป็นน้องหมานะคะ มาวันแรกได้เฝ้าทั้งวันเลย กลัวเขาร้องนะคะ หนึ่งสายนะคะ กี่เส้นนะ หัว 10 เส้น
หัวก็มี 10 เส้นนะ
อ๋อ หนึ่งหัวมี 10 เส้นนะ เส้นหนึ่งมีกี่อันนะ 15
25 กำ
อ๋อ
25 กีบ
เส้นหนึ่งมี 25 กีบนะคะ แล้วก็ 10 เส้นเท่ากับหนึ่งหัวนะคะ ต้องครบหัวนะคะ เวลาใช้ไอ้งานบุญนะคะ แต่ถ้าเอาไปเขาเรียกอะไรนะ เหมือนสืบชะตา เขาจะทำเป็นแพนะคะ ที่ตรงบันไดที่แบบเหมือนบ้านอังเคยจัดอะค่ะ เอาเรียงกันเป็นแพแพนะคะ แต่ถ้าเอาเขาเรียกอะไร ไหว้ครูอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ใส่ทั้งหัว หัวหนึ่งก็มี 10 เส้นนะคะ เสมือนง่ายนะคะ เดี๋ยวรอแม่เสียบให้ครบ 10 เส้นนะคะ เดี๋ยวจะมัดรวมกันเป็นหนึ่งหัวนะคะ เนี่ยวิธีปิด บนดอยยังหนาวอยู่นะเพื่อนๆ ก็เช้าประมาณ 14-15 องศานะคะ แต่ก็อุ่นขึ้นนะคะ แต่กลางวันก็ร้อนตับแตกนะคะ นี่ในเส้นที่สองนะคะ เดี๋ยวรอครบ 10 เส้น เดี๋ยวอันจะมัดให้หนึ่งหัว เป็นหนึ่งหัวนะคะ เช้าๆ ก็มานั่งพิงแดดอุ่นนะคะ ทำงานบนบ้านไม่ได้อะ มันหนาวนะคะ มาพิงแดดอุ่นก็ยังชั่วนะ อุ่นขึ้น หนาวได้ประมาณ 4-5 วันแล้วนะคะ มันอุ่นขึ้นพักหนึ่งนะคะ แล้วมันก็เย็นลงนะคะ เดี๋ยวพอมันอุ่นขึ้นแล้วมันก็จะ มันจะเย็นอีกทีก็ประมาณกลางๆ มีนาอีกรอบหนึ่งค่ะ หนาวทางเหนือนี่ก็ถ้าถามว่าหนาวไหม กลางคืนมันก็ 25 องศาปกตินะคะเพื่อนๆ ต่อให้หน้าร้อนก็ 25 องศา ที่บ้านติดแอร์ ไม่เคยได้ใช้แอร์นะคะ จะเปิดในช่วงหน้าร้อนอยู่ประมาณสักเมษาพฤษภาแค่นั้น แล้วเปิดก็แทบจะไม่ได้เปิดค่ะ เปิดสัก 2-3 ชั่วโมงก็ปิดเลย เพราะว่าตอนกลางคืนก็ใช้อุณหภูมิปกติค่ะ 25 องศา อันได้กลิ่นกระเทียมนะคะ ได้ประมาณ 4 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดให้ดูนะคะ กระเทียมเราค่ะ กระเทียมไอ้โทนนะคะ กระเทียมโทนสดนะคะ ที่เราทำเป็นกระเทียมดำนะ อันนี้เป็นเส้นที่ 3 แล้วนะคะ แม่ทำมันง่ายนะคะ แต่ตอนอันเสียบจริงๆ มันยากนะคะ มันขึ้นอยู่กับความชำนาญนะคะ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวอันจะพาชมห้องทำงานอันนะคะ อันก็อยู่ ถ้ามันไม่หนาวอันก็ขลุกอยู่ตรงนั้นนะคะ คือก็เดี๋ยวนี้งานก็รีวิวสินค้า ก็ขายของด้วยอะค่ะ แต่อันจะขายของในแพลตฟอร์มไอ้ช่องดำนะคะ ช่องแดงของเรามันจะมีกฎอยู่เนาะ ช่องแดงช่องฟ้านะคะ ก็จะไม่ได้ขายของ รีวิวขายของนะคะ อันจะไปขายของในช่องดำ แต่วิถีไทบ้านนั้นก็ถ่ายทอดได้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีงานกันเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ว่างจากงานนะคะ ส่วนแม่ก็ทำงานบ้านก๊อกๆ แก๊กๆ มีอะไรก็ทำไปนะคะ อันนี้คือ ถ้าเสียบมันง่ายนะ ฟึบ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  แล้วก็บิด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  แล้วก็รูดนะคะ หนึ่งเส้นมี 25 คำนะคะ เดี๋ยวรอให้ครบ 10 หัว เดี๋ยวอันจะพามาเซฟ เดี๋ยวรอให้ครบ 10 เส้น เดี๋ยวอันจะพามาดูหนึ่งหัวมันเป็นอย่างไรนะคะ ครบ 10 เส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูแม่ไอ้มัดเป็นหัวกันนะคะ 10 เส้นคือหนึ่งหัวนะคะ นะคะ หนึ่งเส้นมี 25 ชิ้นนะคะ หรือว่า 25 กลีบ แล้วมัดรวมกันเป็น 10 เส้น เขาเรียกหนึ่งหัวนะคะ ใช้ในงานพิธีมงคลต่างๆ
ได้แปดอยู่
อ๋อ แปด เหลืออีกสองเส้น <laughs> รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ กิ๋นกับหอมเตียมนี่ก็ฮ้อนโยงๆ เลยแหละ <laughs> อันเอากระเทียมดำให้แม่กินค่ะ กระเทียมเราทำได้ 5 วันเนาะ เออ ใช้ได้เพื่อนๆ มันลดคอเลสเตอรอลนะคะ ปกติอันซื้อน้ำมันกระเทียมให้แม่ ทีนี้ผลิตกระเทียมดำเองได้แล้วค่ะ ไม่ต้องซื้อแล้วนะคะ เราซื้อกระเทียมสดนะคะ เป็นกระเทียมโทนนะ หรือว่าเป็นกระเทียมจีนก็ได้นะคะ กระเทียมจีนที่แบบกลีบใหญ่ๆ นะคะ ถ้ากลีบน้อยๆ กระเทียมไทยอ่ะ มันจะฝ่อนะคะ มันจะไม่มีเนื้อ มันทำให้ร่างกายแข็งแรงอบอุ่นขึ้นนะคะ ลดความดันด้วยเนาะ ลดความดัน ลดคอเลสเตอรอลนะคะ กระเทียมมีประโยชน์เยอะนะคะ ใครกินได้นะคะ แต่คือถ้ามันเป็นกระเทียมดำแล้ว มันจะไม่มีกลิ่นของกระเทียมค่ะ อันนี้คือได้ 5 วันกลิ่นมันก็หมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอันมีคลิปต่อไปค่ะ ต่อจากคลิปนี้ค่ะ ก็มาดูกระเทียมกันนะคะ มีกี่ปุกนะ
10 เส้นนะกะ
ข้างละ อ๋อ ข้างละห้า
ข้างละห้า 10 เส้นเป็นหนึ่งหัว
นี่ ข้างละห้านะ ข้างละห้าเส้นนะคะ เส้นละ 25 อันนะคะ แล้วข้างละห้าเส้นนะคะ เวลาเขาตากก็เอามัดกันอย่างนี้แล้วก็เอาห้อยตองแต่งเองค่ะ ถ้ามัดรวมกันเป็น 10 เขาเรียกหนึ่งหัวนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีเสียบหมากแบบโบร่ำโบราณนะคะ
ห้อยได้ ห้อย ก็นี่มันได้ ถ้ามันเข้าตังในเห็นมันเป็นแดดส่องมันหนูอะ
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ รอตากให้แห้งนะคะ แห้งเท่าไหร่ยิ่งดีนะ เก็บได้เป็นแรมปีนะคะ เอาไว้ใช้งานพิธีมงคลต่างๆ เนาะ งานแต่งงานบวชนะ งานขันตั้งนะคะ ขึ้นบ้านใหม่นะคะ เชียนหมากเชียนพลูนะคะ หมากสายต้องมีนะคะ หมากหัวก็ต้องมา